สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมนะครับเป็กนั่นเองวันนี้ก็จะพาทุกคนมา ดู skin นักธนู skin ใหม่ล่าสุดนะครับ skin ระดับ A มีชื่อว่าแสงกระจัดกระจาย R นะครับทุกคน เกมนี้เจอกับอูฉาง skin ใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ skin ทอง นี่ครับนักธนูของผม hunter ก็เดินมาหาฟาโรเลดี้นะครับมาไล่ก่อนเลยตัวปั่น อูช้างเป็นตัวที่ไล่ต้นเกมค่อนข้างยากนะครับ เพราะไม่ค่อยมี skill อะไรในการใช้ไล่ล่านะครับทุกคน แต่ถ้ามันไล่ต้นเกมได้ late game นี่คือโอ้โหโคตรมหันนะครับ ตัวที่แบบโกงจะจัด แต่ว่าต้นเกมมันเล่นอะไรไม่ได้มากนะครับฟาโรเลดี้ก็จู๊ไปนะครับ จะกลับมาวนหน้าต่างแต่เจอปิดหน้าต่างก่อนนะครับ ฟาโรก็ไฟฟิลไปนะครับ ผมก็ปัดอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะครับทุกคน แล้วฟาโรก็โดนตีไปแล้วหนึ่งแผล ฟาโรก็ฉีกออกมาจากเครื่องนะครับ มาเล่นตรงนี้ แล้วก็ ใช้ไม้เท้าอโรมาไปแล้วนะครับ hunter ก็หลงไปไกลเลยนี่ ไปมั่วเลย hunter ก็ยังงงๆอยู่นะว่าหายไปไหนวะ อูช้างเขาก็เดินงงเหมือนกันนะ ฟาโรเลดี้ก็ไปแล้วครับอันนี้ไปแล้ว ตอนนี้ผมปั่นเครื่องเมื่อกี้เสร็จนะผมว่าจะวิ่งไปหาฟาโรเลดี้นะครับทุกคน ไป support แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน แล้วก็ hunter ก็ blink เก็บงานนะครับ ถ้าเขาไม่ blink เก็บงานผมอาจจะวิ่งไปทันอยู่ มีอัศวินเดินผ่านมาด้วยนะครับ เนี่ยผมก็ง้าง เขาก็เดินไปนะครับ เขาจะเอาไปโซนเครื่องแล้วมั้งเขาก็ง้างนะครับ ถ้าเขาวางตรงนั้นมันทันอยู่นะ เนี่ยผมก็ยิงเลยกลางหัวใจเป๊ะๆ แล้วเขาก็ตีโดนฟาโรเหมือนเดิมนะครับ ผมวิ่งมานะครับ วิ่งรออยู่ตรงนี้แหละ ว่าจะเข้าไปช่วยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ครับทุกคน แล้วอูช้างก็กระดิ่งมานะครับ แล้วก็ผมก็โดนตีหนึ่งแผลเต็มๆนะครับ ผมก็ยิงไปนะครับ แล้วก็มีง้างนิดหน่อย แล้วก็ยิงไม่โดน แล้วรอบนี้ผมก็โดนโป้งเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นช็อตที่พลาดมากนะครับ เพราะว่า ผมควรจะไปปั่น แล้วก็ให้อัศวินเข้ามาช่วยนะครับ แต่ตัวนี้คือผมพลาดเองครับทุกคน แล้วฟาโรก็เดินมาครับ แล้ว hunter ก็ตี แล้วก็กลัวไม้มั้ง และอัศวินก็ฮิวผมนะครับทุกคน แล้วอูช้างเขาวิ่งไปไล่ฟาโรเลดี้ ตอนแรกผมว่าจะวิ่งไปซับนะครับ แต่ว่ามันหิวช้าไปนิดหนึ่ง เนี่ย แล้วเขาก็ไปไกลแล้วมันเกินระยะหัวใจแล้วครับทุกคน ผมก็เลย หลบออกมาก่อน แล้วก็ นักจิตวิทยาก็ส่งฮิวมานะครับ รอบนี้ผมจะเข้าช่วยนะครับทุกคน ให้อัศวินไปปั่นต่อ เขาก็ตีดักมาด้วยนิดหน่อย ผมง้างจะยิงแล้วเขาก็ตีมาแล้วผมช่วยออกมาได้นะครับ แล้วเขาก็กระดิ่งเก็บงานฟาโรไปนะครับ ถือว่าแป๊บเดียวจริงๆนะครับ ออกมาจากเก้าอี้แป๊บเดียวแล้วเขาก็มาไล่ผมนะครับผมเหลือธนูอยู่1อัน ผมก็หน้าไม้ออกมานะ ตีไม่ทันนะครับ ผมก็พับไป เอาจริงถ้าผมวิ่งไปตอนนี้มันทันนะทุกคน แต่เขาก็วนกลับมานิดหน่อย แล้วเขาก็สตันนะ ใช่ครับทุกคนเขาก็สตัน ถ้าผมวิ่งตามเขาไปนี่มันทันนะ ถ้าผมไม่มาข้ามไม้เนี่ย ก็ยิงยืนยืนแล้วก็ไม่โดนนะครับทุกคน ผมก็เดินกลับเข้าไป แล้วก็โดนกระดิ่งเก็บงานไปนะครับ ถ้าผมจุกต่อได้อีกนิดหน่อยเนี่ยมันคือเครื่องมันทันนะครับทุกคน ตอนนี้คือผมพลาดเองว่าจะวิ่งเข้าไปพับไม้เขา แต่ลืมดูว่า มันมาร์คผมอยู่นะครับ ไอ้ประกาศจับอะมัน mark ผมอยู่นะครับ แล้วก็ hunter ก็เอาผมลงห้องวีเลยนะครับ ผมคิดว่านักจิตวิทยาน่าจะเข้ามาช่วยนะ แต่เขาไม่มาช่วยนะทุกคน เขาให้อัศวินมาช่วยแทนนะครับ เพราะมันเป็นตัวช่วย มี item สามารถใช้ ช่วยได้นะครับ อัศวินก็เดินมา ใบตี2ทีแล้ว hunter เขาก็รู้ทันซะอย่างนั้นน่ะ เขามีการ blink ตีด้วยนะทุกคน แต่เขา ถ้า blink ตีแล้วมันลอยมันได้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้คือมันไม่ลอยนะครับทุกคน มันลงพื้นพอดี ต้องก็ไปเครื่องก็เตรียมแล้วก็จุดปุ๊บเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ข้ามไปนะครับ hunter ก็ชาร์จมา ไม่รู้ว่าชาร์จไปไหนแต่ผมสวนกลับมาแล้ว เขาไม่เห็นเขาก็น่าจะไป เขาไม่เห็นผมเขาก็น่าจะไปประตู เลยนะครับ ผมก็จะวิ่งไปประตูที่อัศวินกำลังเปิดนะครับ ถึงประตูแล้วประตูก็น่าใกล้เปิดเสร็จแล้วครับทุกคน นักจิตก็ถ่วงเวลาไป รอประตูเปิดนะครับ ประตูเปิดผมก็ไปเลยครับ ออกซองไปแล้วครับ นักจิตวิทยาก็ออกหลุมไปอีก ออก3เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห มาดูเกมที่2นะครับ รอบนี้เจอกับแกะคาเป๋ แมปโรงงานผลิตอาวุธนะครับ เซต perk ผมก็ใช้เซต perk เดิมตลอดนะครับ ผมไม่ค่อยเปลี่ยน แต่บางครั้งก็จะมีเปลี่ยนไปเป็น sprint บ้าง เป็นบางครั้งนะครับ เหมือนเกมที่แล้วผมใช้ sprint เขาก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีการหันหลังคิดว่าน่าจะเป็นจิตรกรนะครับ คนที่เขากำลังจะไปไล่เขาน่าจะคิดว่าเป็นจิตรกรนะครับ เขาก็เลยไม่ให้มองหน้า หมุนหมุนซะด้วย นะครับ เขาก็เห็นนักโบราณวัตถุเป็นที่เรียบร้อย นักโบราณวัตถุก็ตีไปนะครับ แล้วเขาก็พังไม้ เดิมปกตินะครับ การไล่ทั่วไปนะครับ ไล่ไม่ได้ก็พังซะ นี่เขาก็หมุนติ้ว หมุนติ้ว แล้วก็ไม่โดนนะครับ ตี3ครั้งวืด3ครั้งนะครับ ถ้าเวลาวัตถุก็ฉีกไปเล่นที่อื่นนะครับ แล้วก็ขับมาแล้วก็ไปนะครับ ตอนนี้ก็หายไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อ นักโบราณวัตถุเดินมาตรง <laughs> เดินมาหา hunter เต็มๆเลยครับทุกคน ตีอะไร ตีอะไรของเขา ยืนมอง นักโบราณวัตถุก็วนอยู่ที่เดิมนะครับ ตรงไหนวนได้ก็วนไปนะครับ สาวน้อยก็ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปปั่น หาเครื่องปั่นต่อนะครับ มีการง้าง ง้าง โอ้โห โชว์เท่ โชว์เท่ โอ้โห ตอนแรกว่าจะไป support นะครับ แต่ว่าไปปั่นดีกว่านะครับทุกคน ผมว่าไปปั่นดีกว่า เครื่องมันจะได้เร็วนะครับ เพราะว่าเขานักโบราณวัตถุก็มีสาวน้อยคอยซับอยู่นะครับ แล้วก็ล้มไปนะครับ เจอห้องวีซะด้วย สาวน้อยก็รอช่วยนะครับ ผมก็เพิ่งมาเปิดเครื่องใหม่นะครับทุกคน วันนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ส่งข้อความเรื่อยๆกันนะครับ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอด กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนเนี่ยมันดีนะครับทุกคน เพราะว่าจะได้รู้ว่าเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็ สาวน้อยก็จุกต่อไปสักพักนึง ค่อยช่วยนะครับ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอด เครื่องของจิตรกรได้90 เกือบ100แล้วครับ ของผมเพิ่งได้แค่50กว่า นี่กำลังจะ60แล้ว จิตรกรก็จะไป support สาวน้อยในการช่วยนะครับ แล้วก็ลงไปแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ช่วยนะพลวัตถุออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุลมุนกันมากนะครับ เครื่องตอนนี้ก็จะเตรียมแล้วครับทุกคน 90แล้วก็11แล้วก็2แล้วทุกคน นี่เล่นการถอดรหัสก็มานะครับ ตอนนี้เครื่องก็เตรียมเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เครื่องเตรียมแล้ว เนี่ยเพื่อนก็ฟาด hunter ด้วยไม้นะ ผมก็เลยจุดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาเปิดประตูนะ hunter ก็เดินหาไปเรื่อยว่าอยู่ไหนกันนะอะไรประมาณนั้น มองครับ ตอนนี้เขาก็ไปไล่นะโบราณวัตถุต่อนะครับ แล้วก็ตีไป โอ้โห ตีรอบสองไม่โดน ทุกคนสามารถไปชมคลิปผมที่ผมสอนเล่นนักโบราณวัตถุได้นะครับ สามารถไปชมได้เทคนิคและก็สอนเล่น รวมถึงคลิปที่ ลงให้ด้วยนะครับ คลิปเล่นจริงๆลงให้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ ก็ผลักไปนะครับ ตอนนี้ โอ้โห hunter เขาก็ตีอะไร ตีเผื่อไว้จังเลย ใครจะข้ามมาอะไรประมาณนั้น แล้วก็ hunter ก็ตีสาวน้อยไปนะครับ hunter ก็เดินเดินบ้างเดินครับ ตอนนี้ผมก็จะเข้าไปฮิวนะ แล้วเขาก็ stun จากหน้าไม้ผม แล้วเขาก็เดินไป ผมฮิวนิดหน่อย แล้วก็เปิดมาปึ๊บปึ๊บ โอ้โห แล้วเขาก็บิงมา โอ้โห บิงมาโดนผมเต็มๆเลย จิตรกรก็ มีหุ่นนะครับ มีหุ่นของ mechanic เรียกง่ายว่าจอยนั่นเองนะครับทุกคน เอาไว้ใช้ช่วยได้นะครับ แล้วเขาก็ไปใช้ช่วยนะครับ hunter ก็มาอุ้มผม ไปนั่งนะ จิตรกรก็รอช่วยเลยตอนนี้ สาวน้อยก็วนอยู่ตรงนี้แหละ วนไปเรื่อยๆ ถ่วงเวลา ก็ผลักไปนะครับ hunter เขาก็มีชาร์จตีนิดหน่อยนะครับ <laughs> แล้วมันก็ไม่โดนอยู่ดี ไม่โดนอะไรเลยทุกคน รอดูนะ ไม่โดนปุ๊บเขาช่วยปุ๊บเรียบร้อย ตาแดงก็หมดแล้ว ผมก็ไฟฟิลนึกว่าตาแดงยังไม่หมด แต่มันก็หมดไปแล้วครับทุกคน แล้วก็ตีโดนไอ้จอยไปหนึ่งทีนะครับ นี่ผมก็ง้างง้างเสกป๊อกเรียบร้อยนะ เสียงธนูอะไรดังป๊อกวะ แล้วก็โดนตีนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ เพราะว่าตาแดงก็หมดแล้ว ไม่ได้อยู่ในกรงด้วย จิตรกรก็เดินมา เดินชิวๆเลย เพราะตอนนี้ก็ยังไงก็ออกแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ